ร็จพระโสดานี่คือสร้างความดี <coughs> เมื่อสำเร็จพระโสดาแล้วก็เป็นที่แน่นอน อย่างไรก็ไม่เลยเจ็ดชาติที่จะมาเกิดตายเกิดตายอยู่อีกนี่แล้วก็ไม่ไปตกนรกด้วยท่านประกันไว้เลย ผู้ที่สำเร็จพระโสดาแล้วมันจะเกิดจากตั้งแต่มนุษย์นี่ไปสวรรค์ลงจากสวรรค์แล้วมาสร้างบารมีมนุษย์แล้วไปสวรรค์ นี่อย่างนี้แหละเจ็ดชาติขึ้นลงขึ้นลงเหมือนเราเขาขึ้นบันไดลงบันไดจากบ้านของเรานั่นแหละ <coughs> ผู้ที่รับโสดาได้สำเร็จพระโสดาแล้วขึ้นสวรรค์แล้วลงมา มาสร้างบารมีแล้วขึ้น แล้วขึ้นเจ็ดชาติพอถึงเจ็ดชาติแล้วผ่านปึงเลยถึงนิพพานนี่เป็นความแน่นอนเรียกว่าภพชาติสิ้นแล้ว เพราะอำนาจแห่งความดีที่ได้สร้าง <coughs> คำว่าโสดามีสามประเภท ประเภทที่ย้อน ที่ยืดยาวอยู่ก็มีเจ็ดชาติสำเร็จพระอรหันต์และสำเร็จพระโสดาแล้วกลับมาเกิด ในมนุษย์และเทวดานี้เพียงเจ็ดชาติแต่รับรองว่าไม่ไปตกนรกอบายภูมิทั้งสี่เปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานเหล่านี้ไม่ไปเกิดเด็ดขาดเกิดเฉพาะมนุษย์แล้วขึ้นสวรรค์ลงมาแล้วพอถึงเจ็ดชาติชาติที่เจ็ดแล้วก็ผ่านเลยนี่เป็น พระโสดาประเภท